อยากให้ทุกคนพวกเราทุกคนมีความหวังกับมันนะครับ วันนี้อาจจะหงุดหงิด วันนี้อาจจะยังไปไม่ได้ แต่ผมว่าวันหนึ่งมันจะเป็นนะครับเมืองไทยที่สมบูรณ์และแข็งแรง ถ้าเราทุกคนมีวิสัยทัศน์อย่างนี้ สิ่งที่ต้องทำก็คืออะไร คือเริ่มจากตัวเรา เริ่มจากเราทุกคนที่นั่งฟังอยู่ในวันนี้ กลับไปให้ไปสร้าง AI literacy ให้ไปเข้าใจมัน ให้ไปใช้งานมัน ให้ไม่คิดว่ามันทำให้เราถูกต้องหรือเปล่า เพราะฉะนั้นทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวเรา และแน่นอนผมจะไม่พอยด่าตัวเราเอง นอกจากตัวเราอีกอันหนึ่งที่จำเป็นจะต้องทำก็คือประเทศไทย ผู้รับผิดชอบเมืองไทย จะต้องทำอีก 3 ก้อนนี้นะที่ผมมักพูดเรื่องพาย 3 ชิ้นของ AIS แต่วันนี้ผมจะมีพาย 3 ชิ้นของประเทศชาติ เราจะต้องทำ3เรื่องด้วยกัน อันที่ 1 เรื่องของ stability of political การเมืองต้องมั่นคง รัฐบาลต้องออกแบบรัฐธรรมนูญไม่ใช่รัฐบาลนะครับ ใครก็ไม่ทราบออกแบบรัฐธรรมนูญให้การเมืองไม่มั่นคง ไม่ใช่ลุ้นวันต่อวัน วันนี้ใครจะเข้ามา วันนี้ใครจะออกมา อย่างเงี้ยไม่ใช่ การเมืองจะเป็นซ้ายจะเป็นขวาสำหรับผมไม่มีความจำเป็น ขอให้เป็นการเมืองที่บริสุทธิ์ ยุติธรรมและมั่นคงพอ นี่คืออันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือเรื่องของสังคมต้องเป็นธรรมนะครับ หรือ equity society เพื่อลดความเหลื่อมล้ำต่ำสูง ผมไม่ได้พูดถึงรายได้ในมุมนั้น ผมพูดถึงความมั่นคงทางการใช้กฎหมาย ใครทำผิดก็ต้องว่าผิด ใครทำถูกก็ต้องเป็นถูก ไม่ใช่วันนี้คนผิดนะฮะพอมีอำนาจกลายเป็นคนถูก อย่างนี้สังคมจะอยู่ยากจะทำลำบาก ให้ AI เราเก่งขนาดไหนก็ตาม แต่ถ้าสังคมมันยังไม่ถูกให้เกิดความเป็นธรรม เราไม่สามารถเดินไปได้ และที่ 3 ก็คือเรื่อง New Economy ต้องมีเศรษฐกิจระบบแบบใหม่ ไม่ใช่เศรษฐกิจแบบเดิม เรามี AI เข้ามา AI ช่วยเรา ถ้าช่วยในเศรษฐกิจระบบแบบเดิม ไม่มีทางจะเดินไปแข่งขันกับเขาได้ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนนะครับ และนี่ไม่ใช่นโยบายของพรรคการเมืองใหม่นะครับ อย่าเข้าใจผิด แต่เป็นนโยบายของทุกพรรคการเมืองที่จะมาเป็นรัฐบาลต้องนำเอาเรื่องสังคมเศรษฐกิจและการเมืองให้แข็งแรงให้ได้ หลายคนฟังออกจากวันนี้ได้ความรู้ AI แต่พอฟังข้อนี้ไม่เอาละ คนหมดหวังแก่ประเทศชาติ อย่านะครับ ทุกครั้งที่ผมขึ้นมาบนเวที ทุกครั้งที่ผมมีโอกาสให้สัมภาษณ์ ผมจะบอกอยู่ตลอดเวลาว่าสำหรับผมแล้ว ผมมีความหวังกับเมืองไทยตลอดเวลา และอยากให้ทุกคนพวกเราทุกคนมีความหวังกับมันนะครับ วันนี้อาจจะหงุดหงิด วันนี้อาจจะยังไปไม่ได้ แต่ผมว่าวันหนึ่งมันจะเป็นนะครับเมืองไทยที่สมบูรณ์และแข็งแรง วันนี้จึงอยากเชิญชวนทุกคนนะครับ มาใช้ AI พลิกนะครับโอกาสเพื่อสร้างพลังให้กับประเทศชาติ ขยายโอกาสสู่การพัฒนาประเทศให้มั่นคงและยั่งยืนต่อไป